สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่ฮักและเคารพทั้งหลาย วันนี้เรามาสืบสานวรรณกรรมพื้นบ้านล้านนาข่าวห่ำกำซอกันครับ ข่าวยุคมือถือ ข่าวอันนี้อยู่ใน ปักขตืนนะครับ จาก การก้นไก่ของป้อหนานทองเตชะธีรชาตรีนะครับเล่มนี้ ซึ่ง แม่ครูสาครพรหมชัยยาครับเป็นบรรณาธิการผู้เรียบเรียงและก็จัดพิมพ์ วันนี้ครับท่านผู้ฟังเนอจะเป็นข่าวยุคมือถือ นะครับเพื่อเอามาเผยแพร่วรรณกรรมพื้นบ้านล้านนาข่าวห่ำกำซอกันไปฟังกันพอเนอ ยุคมือถือเรื่องลือสตัน ทุกเมืองทั่วบ้าน ตันนิยมกัน ดังไปไขว้ทิศท็อปฮิตตามหันสนุกม่วนงันเสียงดังติงตัง ในห้องอาหารโรงบาลร้านห้าง ถนนหนทางในรถ ที่ห้องประชุมอู้กันเอาอด มีหมดทุกห้องวนเวียน ตามหมู่หอพัก สำนักอ่านเขียนวัยรุ่นนักเรียนพกกันทุกผู้ เสียงโทรหากันหมดวันได้อู้ตามหมู่ริมต่างห่มไม้ แม่คนหาป่ายังซื้อมาใจเพราะอดบ่ได้ล่ำไป อู้กันง่ายล้ำบ่ว่าใกล้ไกล เมืองนอกเมืองไทย ว่องไวเสียงทาน ส่งข่าวหากันเรื่องราวยาวสั้น รวดเร็วฉับพลันได้หู้ ผ่านคลื่นดาวเทียมส่งเสียง โยนจู้ ได้จ่าผู้อู้ท่านใด ถึงอยู่ต่างแคว้นสุดเขตแดนไกล อยากอู้เมื่อใด อู้ได้เมื่ออัน อุ้ยมาป้ามีลุงสีอุ้ยฟันหน้าใสหน้าปันก็ซื้อ ได้ฮับข่าวสาร ลูกหลานทุกมืออยู่ไกลเป็นตื้อได้ยิน ส่วนหนุ่มสาวนั้นแนบหูอาจินอู้กันจนชินใคร่หัวเหิดสู้ บ่ทำงานหยังซื่อฟังเปื้อนอู้ถ่ายรูปไว้ดูง่ายนัก เล่นเกมฟังเพลงได้ตามชอบมัก ฮู้จักแต่เล่นหมดวัน วัยรุ่นเดี๋ยวนี้ใจมือถือกันสื่อสารสัมพันธ์กันตั้งแต่น้อย ถ้าไผบ่มีจักเป็นปมด้อย เหมือนคน ดงดอยป่าไม้ เงินซื้อบัตรเติมกะขอแม่ใจเพิ่มจากที่ได้ไปเฮียน พ่อแม่กะนึก ว่าซื้อเครื่องเขียนใจในโรงเรียนเพื่อความก้าวหน้า อยากจักเตือนใจเอาไว้เนิ่นลา พิจารณาที่สั้น ที่มันสิ้นเปลืองไร้ประโยชน์นั่นขออย่าสอดดันทำไป ควรประหยัดไว้ อย่ามัวถลายขยันเปลี่ยนไป อดทนต่อสู้ อยากให้ลูกหลาน ทุกคนทุกผู้มีกตัญญูเถิดไว้ พระคุณปิตามารดาแม่ไทยขอให้ลูกได้แต้นกุล ทำความดีไว้ บ่ได้หายสูญเมื่อปางปลายลูนเกื้อกูลเจ้าใด มีความสุขกายสุขใจแต่ใส มีโจกมีใจหายตุก ทำมาค้าขายกำให้เป็นปุก ทรัพย์สินเตียงมันตีกา ข้าวล้านนาลวดจบเต้าอี เต้านี้สู่กันฟังก่อนแหละนายเฮ้ย อันนี้แหละครับท่านผู้ฟังพ่อแม่พี่น้องยุคมือถืออืมบัดนี้ถ้าไผบ่มีก็ลำบากเหมือนกันนะ <laughs> เข้าหมู่บ่ค่อยได้ เพราะว่าทุกคนน่ะนะครับเปิ้นมีกันหมดแล้วเฮาก็ต้องมีด้วยเปิ้นการติดต่อหลอดแตนติดต่อการงานถึงวันนี้ก็ต้องใช้มือถือ มือถือนี่นอกจากที่จะใช้โทรศัพท์อู้กันได้แล้วนะครับพี่น้องยังถ่ายรูปได้ด้วยนี่โอ้โหนะครับบันทึกภาพมันอย่างไว้บัดเดี๋ยวนี้มีคลิป มีถึงภาพนิ่งมีถึงภาพดิ้น ได้หมดครับนี่ อันในมือถือนี่ได้สปะนะของที่เปิ้นนั้นนักธุรกิจใหญ่ๆเนี่ยเปิ้นเนี่ยได้สปะ ธุรกิจการเงินก็โอนก็เบิกกันในนี่ได้หมด <laughs> ที่เปิ้นมีสตางค์อยู่ใน แบงก์นะครับพี่น้องก็ใช้มือถือนี่ล่ะนะเป็นตัวที่ สื่อสารแล้วก็ เกี่ยวกับทางด้าน